สวัสดีครับ ต่อเบสคาร์ออโต้ครับผม วันนี้มีรถสวยๆมาแนะนำให้กับลูกค้านะครับ ข้างหลังผมนะครับ Honda HRV 1.8E ปี 2019 นะครับ คันนี้สภาพน้องๆป้ายแดงนะครับ ใหม่จริงๆครับคันนี้ขอบอกเลยราคาตั้งขายไว้ 729,000 บาทนะครับ ลองมาดูนะครับ หัวหมอนแถวหลังยังไม่ได้แกะพลาสติกเลยนะครับ อันนี้รถสภาพใช้งานจริงนะครับ เจ้าของดูแลอย่างดี นะครับ รถวิ่งมาประมาณ 30,000 กว่ากิโลนะครับ ปี 2019 นะครับ กุ พรม สามมิติทั้งคันนะครับ ลองดูภายในนะครับ เดิมๆจากศูนย์นะครับ กลิ่นใหม่ศูนย์ยังอยู่ สติ๊กเกอร์บาร์โค้ด ยังไม่ได้แกะนะครับ 38,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ แอร์ออโต้ครับ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ลองมาดูห้องเครื่องนะครับ เดิมๆเลยนะครับ ลองดู นะฮะ ไม่ต้องบรรยายกันมากนะครับ รถวิ่ง 30,000 กว่ากิโลนะครับ เข้าศูนย์นะครับอันนี้ นะครับ สีเดิมทั้งคันนะครับ ท่านใดที่ยัง ชอบในโฉมนี้อยู่นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ฝากเบอร์ติดต่อไว้หน่อยนะครับ 081-641-4633 นะครับ Honda HRV ปี 2019 ราคา 729,000 บาทนะครับ